ครับ สวัสดีครับ เคคัลเลอร์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้รีวิวรถหน่อยกับ รถคือ มาทำสีจัดตรงเหมือนนิดหน่อยก็คือเก็บรายละเอียด อ่ะเริ่มต้นกับสีก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยครับเป็นลายกราฟิกที่เราใส่ขึ้นมาจาก kawasaki หายไปเลยกลายเป็นเคคัลเลอร์ขึ้นมาแทนเลยเนี่ยครับทำลายกราฟิก ปกติลายตัวนี้เขาเรียกว่าลาย SSE แต่เรามีการดัดแปลงลายแล้วก็ทำขอบลักษณะขึ้นมา ให้เป็นลายลักษณะกราฟิกตามที่ลูกค้าต้องการ รถคันนี้ในกรณีที่ทำ ก็คือมี body แล้วก็อีกอย่างใส่กันสะบัด อ่ะเราดูกันสะบัดตัวนี้ กันสะบัดตัวนี้เป็นกันสะบัดในตำนานเขาเรียกว่า Hyper Pro ผมว่า ใส่ในลักษณะคือแผงคอแบบนี้ แล้วเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใส่ไมค์กันอยู่แล้ว มันจะได้มันดูไม่รก งานเก็บออกมาค่อนข้างที่จะสวยงามและใช้งานได้ดีจริง ผมว่าดูดีนะครับ ปรับง่ายด้วย เนี่ยพามาเล่นกับแผงคอบนอย่างนี้ก็ดีอ่ะไปทีนี้ถึงเรื่องสรีระรถ อันนี้ตอนนี้นะตอนนี้คือผมพร้อมส่งแล้วงานแล้วนะครับ กับรถของซุปเปอร์เจ๋งนะครับ โอเค ยังไงก็เห็นรีวิวนี้ก็มารับรถได้เลย เสร็จแล้วครับ พร้อมส่งมอบครับผม โอเคครับ